ทำไมต้องจัดงานศพก็ไม่จำเป็นต้องจัดก็ได้ งานศพเนี่ยจัดก็ได้ไม่จัดก็ได้ไม่จำเป็นตายแล้วยัดเข้าเตาเลยก็ได้ ได้หมด เพราะมันช่วยอะไรคนตายไม่ได้แล้วเออ มันแค่เป็นการไว้อาลัยของคนเป็นอยู่แค่นั้นเองแต่คนตายเกี่ยวข้องอะไรกับงานศพไหมไม่เกี่ยวข้องแล้วเขาตายไปแล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไร เพราะฉะนั้นจัดจัดก็ได้แล้วแต่ จะไม่จัดก็ได้แล้วแต่เหมือนกันใครไม่มีเงินก็ไม่ต้องไปจัด หลวงตามหาบัวเนี่ยจัดงานศพแม่ท่านเองรู้ไหมจัดยังไง ดำริแท่ดำริแรกของหลวงตามหาบัวเนี่ยแม่ท่านเสียชีวิตท่านจะ ให้ตั้งศพตอนเช้าไม่ต้องกุศลาด้วย ตั้งไว้เพื่อไว้อาลัยเฉยให้ญาติโกที่การมาไว้อาลัยกันแล้วท่านเทศแล้วบ่ายเนี่ยจะเผาเลย แต่พวก พวกลูกศิษย์ลูกหากับพวกญาติเนี่ยเขาขอกันว่าให้ตั้งไว้สักคืนหนึ่งจะได้บอก จะได้บอกพวกญาติโกโหติกาเนี่ยมามาเผาศพกัน อ่ะหลวงตาก็เลยยอมว่าอ่ะให้ตั้งไว้คืนหนึ่งพรุ่งนี้เผา อย่างเงี้ยตั้งไว้เฉยๆไม่มีการมากุศลา กุศลาคือกุศล กุศลธรรมมาเนี่ย มันคือการอาศัยธรรมะให้เกิดกุศล กุศลธรรมมาก็คือกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม อกุศลธรรมมาก็คืออกุศลทั้งหลายที่เป็นธรรม ธรรมอันเป็นอกุศลทั้งหลายอ่ะ กุศลาคือกุศลอกุศลาคืออกุศล เรื่องเขาสวดกันกุศลธรรมมากุศลธรรมมา ก็คือพูดเรื่องเรื่องว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดกุศล อะไรเป็นเหตุให้เกิดอกุศล แล้วจะดับเหตุของอกุศลได้อย่างไรจะเจริญกุศลได้อย่างไร นี่คือเรื่องของการกวดสวดกุศลกุศลา เออ ดังนั้นหลวงตามหาบัวจึงบอกว่าไม่ต้องมาสวดกุศลาอะไรให้เราเราทำของเราเต็มหัวใจอยู่แล้ว ไม่ต้องเสียเวลามาสวดเพราะมันไม่ได้เลยแล้วมันได้ไปแล้วมันนั่งสวดตอนตอนตายมันเกิดประโยชน์แล้วมันไม่เกิดประโยชน์แล้วมันไม่มีแล้วกุศลาช่วยอะไรไม่ได้แล้ว มันตายไปแล้วแสวงหาการเกิดอย่างเดียวแล้วดับเหตุปัจจัยไปหมดแล้ว เราอัตภาพอย่างเดียวตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของตนที่ทำมาแล้วอาจารย์ทำยังไงเมื่อถึงเวลาก็ยัดเข้าเตาไปเลยจบ ไม่ต้องเสียตังค์ เก็บตังค์ไว้ให้คนข้างหลังได้ใช้เถอะอย่าเอามาเสียกับเสียเวลาเวลาการค่าเช่านู่นเช่านี่เช่านั่น เสียอย่างเดียวคือเสียค่าเผาอาจารย์เตรียมของตัวเองไว้หมด ถ้าตายก่อนไปบวชอืม เตรียมไว้หมดแล้วทำทุกอย่างไว้หมดจดทุกอย่างไว้หมดต้องทำอะไรบ้างเงินตรงไหนเอาไปทำอะไร อ่ายัดเข้าเตาเลยไม่ต้องมานั่งจัดย้ำไม่ต้องไปซื้อโลงศพด้วยเอาทั้งตัวนี่แหละยัดเข้าไป เสียดาย หรือถ้าจะซื้อโลงจริงๆไปซื้อใบละพันสองพันนั่นน่ะอีโลงที่ไม่ต้องมีลงมีลายอะไรไหมอัดธรรมดาน่ะต่อเข้าไปยัดเข้าเตาไปจบ ไม่ต้องมีใครมายืนไว้อะไรหน้าตรงหน้าเตามายืนไว้อะไรต่อหน้างานศพไม่ต้องเสียเวลา ตอนกูมีชีวิตอยู่ไม่เห็นมีใครโผล่หัวมาแต่พอกูลากูตายนี่สรรหาจะมากันจังมาทำหาอะไรกันไม่ต้องมา มากูก็คุยกับมึงไม่ได้ เออถ้าจะมาให้มาตอนกูมีชีวิตอยู่นี่กูยังพูดตักเตือนสั่งสอนดูด่าว่ากล่าวกันได้ตามความเป็นจริงตามธรรม ยังให้ธรรมะเป็นทานได้กูตายไปแล้วจะให้อะไรเป็นทานได้ให้ไม่ได้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ยัดเข้าเตา ไม่ต้องไปเสียดายค่างานไม่ต้องไปจัดค่างานส่งงานศพงานแสบอะไรเสียดายเสียดายตังค์ไม่ต้องไปถวายซองพงซองพระอะไรไม่ต้องเอาใครมาบังสกุลหาเหวอะไรเสียเวลา กระดูกกระจายค่าสับปะเลอให้เขาเก็บเก็บโยนลงน้ำไปด้วยไม่ต้องมาเก็บไปด้วยเสียเวลาเก็บทำไมเปลืองพื้นที่ เออไม่ต้องระลึกถึงอะไรกันละไม่มีประโยชน์ในการระลึกถึงระลึกถึงพระพุทธเจ้านู่นระลึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านู่น ไม่ต้องมาระลึกถึงตัวบุคคลระลึกถึงตัวบุคคลมีประโยชน์อะไร โยนเข้าเตาเผาไปเลย แม้ถ้ามันเผากลางแจ้งอย่างนี้ได้ในกรุงเทพไม่ผิดแล้วจะจะเผาที่ที่ในบ้านเนี่ยถางมาเลยต้นไม้เนี่ยเผาแม่งกลางที่บ้านตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก่อกองฟอนเข้าให้แต่มันผิดกฎหมาย ในกรุงเทพมันเผาไม่ได้ ตำรวจจับพอดีแล้วบ้านมันอยู่ใกล้กันไปหมดแต่มันไม่ได้มันอันตรายมันไม่ปลอดมันไม่ปลอดภัยมันเป็นการกำจัดศพที่ไม่ถูกต้อง ยัดเข้าเตาไปเลย เสียเงินแค่นั้นพอไม่เกิน ไม่กี่พันหรอกก็เผาได้แล้ว ก็ไม่ต้องไปเช่าลงเช่าเรือไปปล่อยตามทะลงทะเลท้องมังกรมังกรหัวมังกรหางมังกรหำมังกรอะไรตามฮวงจุ้ย ตาม ความเชื่ออะไรไม่ต้องอะนะ ไม่อยากไปอยู่ในตรงท้องมังกรหำมังกรอะไรท้องมังกรกับหำมังกรใกล้ๆกันนะกูไม่อยากไปอยู่ตรงนั้นนะนะ ไปอยู่ทำหาอะไร ไม่ต้องไปเช่าเรือออกทะลงทะเลเลยเสียเวลานี่โยนหลังบ่อนี่ โยนลงน้ำไปเลยให้ปลามันแดกไปนั่นเสียเวลา อืมคิดอะไรไม่ออกฝังข้างบ้านนี่ก็ได้ใต้ต้นไม้ใต้ต้นมะขามก็ได้ใต้ต้นมะม่วงก็ได้ผ่าฝังไปเลย จะไปต้องไปเช่าที่ใส่กระดงกระดูกอะไรไม่ต้องอะ มีประโยชน์หาอะไรตายไปแล้วจะไปรู้เรื่องหาอะไร นั่นน่ะฝังรวมกับหมาก็ได้หมามีกี่ตัวน่ะฝังอยู่ในบ้านเนี่ยนะฝังรวมกันก็ได้ขุดที่เดิมก็ได้ฝังรวมกับมันนั่นแหละ มันก็สัตว์เหมือนกันน่ะเราก็สัตว์มันก็สัตว์มันสัตว์ด้วยกันทั้งคู่นะถึงตายแล้วไปของทิ้งเหมือนกันไม่ได้วิเศษวิโสกว่าใครหมาตายกับคนตายกับตายเหมือนกันนี่แหละตายไปของทิ้งเหมือนกันมันจะวิเศษวิโสอะไรกว่าใคร จะคนตายจะหมาตายก็ตายเหมือนกันตายคือกัน อ่า ของทิ้งเหมือนกันทั้งคู่ไม่มีประโยชน์ทั้งคู่เป็นซากศพเหมือนกันทั้งคู่ ไม่มีประโยชน์ อาจารย์สั่งเสียไว้หมดแล้วอย่าใครอย่าใครมาฝืนนะ เอออย่ามาฝืนทีเดียวเชียวจะเขียนขู่ไว้กูจะมาหักคอมึงทุกคนเลยนะใคร จะพ่อจะแม่จะตามนะเดี๋ยวจะเขียนขู่ไว้เลยนะ อ่า จะตามมาหักคอจะตามมาคอยหลอกคอยหลอนนี่เขียนจารึกไว้เลยนะเขียนพ่วงท้ายไว้เลยแนบหมายเหตุนี่ แน่ปลอนี่มีปอปลาลอลิงจุดด้วยหมายเหตุว่ากูจะขู่ไม่ให้หมดนะใครจะมาทำผิดจากนี้ไม่ได้นะ จะตามจองล้างจองผามันจองล้างจองผาไม่ได้จะเขียนขู่ไว้ไง อืม เขียนขู่ไว้ก่อน เก็บเงินไว้กินข้าวเถอะ เก็บเงินกันไว้อยู่ตามยามแก่ยามทุกข์ยามป่วยยามเจ็บยามไข้เถอะอย่าเอาเงินไปเสียเวลากับงานศพเลยไปเสียเวลากันทำไมกับงานศพ เปลืองเงินเปลืองทอง สิ้นเนื้อประดาตัวกันบางคนเนี่ยจัดงานศพจนล่มจมก็มี เอาให้พอประมาณ ใครจะจัดก็จัดไว้นะไม่ได้ว่าอะไรนะอาจารย์พูดถึงตัวอาจารย์เอง แต่ถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยจะโยนเข้าป่าช้าก็โยนไปเถอะ จะฝังในบ้านก็ได้จะฝังได้นะมันไม่ได้ไง แม่ ถ้าฝังได้ฝังไปแล้วจะได้ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทจ้างคนมาขุดเนี่ยไม่กี่บาทเนี่ยขุดเลยขุดลงไปกี่ชั้นมืออิสลามก็ขุดอะขุดลงไปในที่ตัวเองเนี่ยก็ฝังแม่งลงไป แต่ความเป็นจริงมันทำไม่ได้ไง แหมถ้าเตาถ่านที่บ้านมันเผาศพอาจารย์ได้จะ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 ให้เขาเผาอ่ะมันเผาไม่ได้ไง จะได้ไม่ต้องเสียตังค์มีวัดที่เผาแบบไม่มีการทำพิธีเยอะแยะทุกวัดเขาก็เผาให้ได้หมดไม่ต้องทำพิธีอะไรก็ได้เราแค่แจ้งเขา เออ เออบริจาคร่างกายก็ได้อะ อาจารย์ก็ยังไม่ได้บริจาคร่างกายสักทีเดี๋ยวถ้าบริจาคร่างกายเมื่อไหร่ก็ต้องเขียนพินัยกรรมใหม่ ไม่ต้องเอามาเผาที่นี่ให้เขาจัดการไปเลยไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยจบ ยังไม่ได้เขียนละยังไม่ได้เขียนไงยังยังไม่ได้ทำเรื่องบริจาคร่างกายไงเออ บริจาคร่างกายก็ได้เกิดประโยชน์ด้วยเอาไปเลยแล้วไม่ต้องเอากลับมาทำพิธีศพอะไรทั้งสิ้นเผาไปเลย เนี่ยเผารวมกันนี่แหละเผากองกันนี่แหละดีแล้ว พ่อแม่ไม่ต้องเสียเงินเก็บเงินไว้ใช้ชีวิต ยังอยู่อีกนานไม่รู้จะตายตอนไหนแต่ละคนน่ะ เออ เก็บเงินไว้ใช้ชีวิตเถอะเอาเงินไว้คนเป็นใช้อาจารย์เห็นบางคนบอกทำฌาปนกิจไว้เอาไว้ทำศพตอนตายแหมมันยังมีอัตตาตัวตน ยังมีกิเลสตัณหาแม้กระทั่งตายไปแล้วยังหวงว่าศพจะไม่มีคนทำ แสนหนึ่งนะเอาไปทำงานศพนะให้เอาไปทำงานศพจัดอย่างนี้อย่างนั้นนะแหมยังมีอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาตัวเองตายไปแล้วไม่ได้เห็นยังจะมานั่งพะวง แสนหนึ่งนะเก็บไว้ให้ลูกหลานมันใช้เถอะ เอามาเป็นภาระ บริจาคออนไลน์ก็ได้เราเข้าไปออนไลน์ก็ได้พิมพ์ว่าบริจาคร่างกายเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์อยู่แล้วมั้งไปลงทะเบียนตัวนั้นก็ได้อะ หรือไปบริจาคที่โรงพยาบาลจุฬาก็ได้ โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยอย่างเงี้ยโรงพยาบาลอะไรใหญ่ๆอ่ะเขาจะมีรับบริจาคศพให้เป็นอาจารย์ใหญ่โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลที่มีการสอนคณะแพทย์อ่ะ คณะแพทยศาสตร์อ่ะ เขาจะมีรับบริจาคร่างกายเพื่อให้นักศึกษาแพทย์เขาเรียนอย่างหลวงพ่อคูณน่ะหลวงพ่อคูณท่านก็ให้เอาร่างกายท่านไป ไปอะไรนะ ไปบริจาคกันน่ะ ไปทำเนี่ยพวกลูกศิษย์ลูกหามันจะไม่ยอมอ่ะตอนแรกอ่ะเถียงกันจะไม่ยอมเอาจะเอาศพท่านมาหากินต่อ ด้วยความเร็วทรามต่ำช้าของคนเนี่ยมันสุดยอด คิดเห็นยังไงกับการที่วัดทำศพหมาแมวการทำศพหมาแมวมันก็ไม่ได้ผิดอะไร อืม แต่จริงๆมันไม่ใช่กิจของพระไงบางทีพระไม่ควรมายุ่งกับเรื่องพวกนี้ไง พอเวลาเห็นว่าเป็นรายได้ก็เลยมาทำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะนะ ผมบอกญาติไว้แล้วถ้าผมตายไม่ต้องจัดอะไรสักอย่างเผาเลยเออ